ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ พี่น้อง เปิดมากับพ้ออาหารแล้วพี่น้อง อาหารก็เหมือนเดิมๆ พี่น้อง แมงวันหลายแท้ แกงหน่อไม้พี่น้อง ปิ้งปลาทูแล้วก็นักร้องเสียงดังพี่น้อง คือจักจั่นเนาะ แมงอีเนาะพี่น้อง เฮาสิห่อผักกะโดนพี่น้อง ตัวแจ่วเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง นักร้องใต้ดินพี่น้องเอ้ย แม่นนักร้องใต้ไม้
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคน เจี๊ยะเจี๊ยะพี่น้อง แม่นหยังเนาะบัดนี้ กินข้าว
หยังเจี๊ยะเจี๊ยะเนาะ จะบ่ยาก ลูกชายก็สิตื่นย้อนแมงจักจั่นเลยพี่น้องเอ้ย แมงวันจะหลาย สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงพี่น้อง <coughs> จักจั่น <coughs> เฮาไปติดมาหว่างค่ำนี่พี่น้อง เฮาก็มาห่อผักกะโดน แล้วก็โตนแจ่วนะพี่น้อง คือจ้ำปลานะพี่น้อง แต่จ้ำจักจั่น ผักเอา
อะไรนี่
ผักเอาดิเฮ้ย กินดิ เอาดิ กินแต่มันห่อก่อนพี่น้อง กินสดๆ เลยนะ ลูกชายสิตื่นก่อน กินแต่ห่อก่อน
ตื่นแล้ว
เดี๋ยว ไปเปิดต้องเนาะ ยังต้องอยู่ตัว
แล้ว แล้ว แล้วเขาไปเบิ่ง
ยังเบิ่งยัง แซ่บพี่น้อง ปลาทู เมื่อวานเฮาปิ้ง แม่นเฮาต้ม มื้อนี้ปิ้ง บ่ได้ต้มเมื่อวาน แข็งครับ
กากมั้ง ข้อยสิปิ้งอันนี้ ข้อยสิเมี่ยงครับ เมี่ยงปลาทู มื้ออื่นก่อนนะ
แมงวันก็หลายพี่น้องเอ้ย
เนาะ แมงวันหลายอีหลีมื้อนี้
อากาศร้อนเนาะ เนาะ
อากาศเริ่มร้อน
อากาศร้อนแมงวันละ บ่เห็นกินก่อน
เบิ่งคือมันก่อน ปลาการ์ตูนบ่ได้กินจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย ปลาการ์ตูนบ่เคยกิน
จะกินบ่ได้นะ ขม อย่าขม
ขมบ่ ตัวใดตัวสิแซ่บบัดนี้
ครับ
มีแต่
แซ่บคือตัว
แจ่วขมบ่ นี่แจ่วขม แจ่วขมอีกแซ่บ
ข้อยบอกเฮ็ดเอง ผมมักเนี่ยผม เข้ากันอำลำ
เข้ากันอำลำกับดีงัว
มักไผมักมันนะพี่น้อง
กินข้าวไปนำ
พี่น้องก็สิลายตาอยู่แล้ว เบิ่งคักอ่ะ พี่น้องเบิ่งก็มีความสุขดอก ลายตา
เดี๋ยวนะ ข้างหลัง
ลูกชายไห้พี่น้อง
จักเพิ่นเป็นหยังดอก เหมือนนอนบ่เป็นสุข
ว่าเวลากินข้าวแล้ว
เวลากินข้าวเพิ่นมักกวน
อยากตื่นเนาะ
เพิ่นมักตื่นตั้งแต่ซุมื้อพี่น้องเนาะ
แล้วผู้เฒ่าเพิ่นว่าอิหยังวะ ยัง เออ ว่าหยัง
จักแล้ว
กินข้าวชวนแลงชวนงาย
ลูกชวนแลงชวนงายบ่
ตอนนั้นบ่กินบ่ บ่เห็นเป็นหยังเนาะ
ยังลูก ยัง ยัง มานั่งอยู่นำแม่พี้มา มา มาเด้อ มาเด้อ ปล่อยให้ไห้เลยนะ อยากไว้ก็ได้เถอะ ให้เอฟซีได้ยินเสียงไห้ของน้องโชคเบิ่งจักบาท
กินสดๆ พี่น้อง จังแซ่บ <coughs> ของบ่มีเลือดมีหยาง
ไปติดบ่ได้ พาเฮือน
ถ่ายบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องคนหนึ่งถ่าย คนหนึ่งติดให้เบิ่ง ไปติดกับหลานชาย มา ขอเบิ่งกันตัวเบิ่ง เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นๆ พออิ่มก่อน
แซ่บดิ
ยัง
ขอไปกินจักปีมาแล้ว
แซ่บกิน
ยังน้อยพุ้น บ่ได้กิน 20 ปีอะ อ้าว อ้าว อ้าว
ยังวะ
มันฮ้อน
แมงวันหลายพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ยังกระทึกอยู่ แมงวันก็
ชิมเบิ่งเองก่อน โอ้ มาละ เด้อ
อิหยัง
ผักหอม
หมด บอก ผักกระโดนบ่ผ่าน บ่กินเนาะ
นี่ยังบ่
ไม่ใช่เสื้อสองตัว
เอฟซีสิว่าแล้ว ลายตาเด้อ เป็นยินล่ะ เบิ่งไปเบิ่งมาลมปะงางเนาะ ลายตาอูน้องน้ำโชค ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่สองคนกันนะพี่น้อง อยู่สองคน อยู่ครอบครัวน้อย
สองผัวเมียสามลุงลูกน้อย
บ่มีไผซอ ไผเบิ่งนำ ลุงน้อยบ่ได้กินข้าวกันนั่นแหละ หลายคนจะมา คนหนึ่งเอาก่อนก็ได้ ถ้ามีแบบพ่อเฮาเนาะ เว้าตรงๆ แบบพ่อแม่เฮานะ เพิ่นก็สิเบิ่งผู้เฒ่านะ
ก็แม่นเด้อ
อันนี้เฮากะมาอยู่ออกครัวต่างหากเนาะ ออกเฮือนต่างหาก ก็ลำบากเลยเนาะพี่น้อง ทุกคนเฮา สู้สองคนสามกับลูกเนี่ย เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง อ้าย พ่อนะพ่อบ่ พ่อกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน แป๊บนึง พ่อสิอิ่มแล้ว
ปล่อยให้ไห้แล้วนะ ปล่อยจั่งสิได้แข็งแฮง เบิดแล้วค่ะ อุ่น
ๆ จานบุญ เดี๋ยวผมเอานั่น ตายเป็น กิน กิน แล้วกัน กินหมดแล้ว
เบิดเลย
หมดจ้ะ
เขาบ่ได้กินเป็น 20 ปี
ตอนที่จะจมๆ อันนั้นจะกินยังไง เข้ากัน
พยายาม มันหายแล้ว พ่อน่ะบ่อยากให้ลูกไห้พอดี เด็กน้อยมันก็ต้องไห้แน่จักหน่อย สุดตัวนั้นน่ะ
อยู่กินยัง แจ่วหน่อยเนาะ แจ่วหมดพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง
เฮ็ดแจ่วปลาเค็ม
เนาะ เฮาต้องเฮ็ดในต้องแจ่วหลายๆ
ใส่
นำไปใส่หลายๆ เนาะ ขูดห่อผัก มันจะเข้ากัน ที่จริงคนน้อยๆ คนนะ คุยได้
โตแมงจักจั่นน่ะ
พี่น้อง เป็นแมงจักจั่น นี่ครับ
ตัวแมงดำ
แมงดี แมงอี กินสดๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นกัน เพิ่นบ่ฮู้ดอก เพิ่นฮ้องแต่ป่าพี่น้อง เวลามันก็ฮ้องแถวสวน ไปเลยพี่น้อง ไปเลย กินไหม ไปยังกินอยู่ ไปยังกินรอบนึง ยังกินรอบนึงเลย ขอแจ่วอีกรอบนึง ไว้ดอกนี่
ไปเอา
โอ้ย กินรอบนึงอีก ไปมาครับ โอ้ย
เอ้า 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 พี่ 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 แม่พี่ เอ้า เอ้า อยู่ เขาก็บ่เอาจักเทื่อ
กินแล้วเจ้า เดี๋ยวเบิ่ง หยอกมาท่า อยากกินน้ำน้อย อ้าย เผ็ด เอาหัวมา
เข้าใจ
ฮะ จะว่าหยัง เผ็ด อ้าย เป็นหยัง
รถแล่นหลายๆ มื้อนี้ รถใหญ่เนี่ย
บ่ ทางหมดเลยเนาะ ทางหมดเลย
ทาง
ทางหมดบ่ดาวเนาะ ทางหมดบ่ล่ะ อ๋อ ไผก็บ่สนใจข้อยบ่ พ่อแม่กินข้าว ให้พ่อแม่กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อน นี่ว่ากัน เจ้าก็
เสียงรถเนาะ
ใกล้ถนนใหญ่พี่น้องเอ้ย
บ่ใหญ่หรอก
บ่ใหญ่ แต่ว่าก็ใหญ่อยู่ได้ คันถนนแบบบ้านเจ้าเนาะ บ้านเจ้าข่อยจะมันเป็นซอกหลีก แต่เป็นทางดำมันเจริญในทางนี่ มันเส้นเศรษฐกิจเขาได้ สายหนองบัว บ้านคึม สายปากซอง อ้าย เพิ่นเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย พอหยอกเลย ตอนนี้บ่มีไผเว้าเลยนะ อยู่คนเดียวแล้วไห้
อยู่คนเดียว
แอ้แอ้ บัดนี้ไคแด่จักหน่อยนึง มีคนหยอก
นอนค่ำส่ำนี้ เพื่อสินอนเดิกไปมื้อนี้น่ะ
เออ มาเป็นหยังลูก ฮะ อ้าย อย่าว่านะพ่อนี่ โอ้ย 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 เอาลุกซะเนาะ ลุกบ่
ลุกไปซะ
ลุกซะ เสียแฮงเลยเนาะ กินข้าว 10 โมงเลย กินข้าวเช้าเกี่ยวเที่ยง 10 โมงมันเลยหิวติ แต่ก็หิว แต่ก็ไปกินจักจั่น เพิ่นสั่น ทด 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 เอาซื่อ บ่ได้หลายพอกิน ให้มันเอาไม้สั่นไปหน่อย ยังบ่ได้ก็ 70-80 ได้อยู่แล้ว สูสีกับมอนก็เข้าอยู่แล้ว คันสั่น เพราะว่ายาวแล้วเข้าไปมันขวางคือหนึ่งคือหนึ่งนะ ป้อนกับว่าเฮ็ดกับว่ามันติดสามตัวเพิ่นได้ตัวหนึ่ง เพิ่นได้ห้าตัวได้ตัวหนึ่ง มันติดปั๊บปั๊บ มันไว
ติดจักจั่นไผเอาไม้ยาวไปเถื่อ
ไม่เอา
เอาไม้พอดี
ยาวเกินมัน
คันไม้ยาวมันบ่ได้
ขวางหนึ่งหนึ่ง
มันป่าเฮ้ย
มันต่ำเนาะ
ก็คือ
ฮะ แล้วก็จะเบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องไปอยู่ เต็ม แป๊บนึง แป๊บนึง ให้ข้าวแล้ว ปล่อยเบิ่งกันก่อน
กินข้าวได้ยินแต่เสียงลูกน้อยเนาะ
พี่น้องว่าอิหยังเด้ เป็นแต่บ่อยากเบิ่งเพิ่นเลยพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฮะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องนำโชคเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไป สำบายดี อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี โชคดีร่ำรวย บ๊ายบาย